เล่นเกม Free Fire กันครับ ก่อนออกเวร สี่คูณสี่จุด เลือกปืน ปืนกลจุด ห้า สี่สามสองหนึ่งจู้ไปพวกเราเลย ไปดิมึงไปดิมึงแซงไปเลยไม่ต้องรอกูเล่นแบบนี้มันต้องกล้าๆหน่อยไป ระเบิดถือระเบิดไปเลยปืนมึงทิ้งไว้เอาระเบิดไปจู้จู้ ปีกซ้ายปีกขวาเข้าไปลุย เฮ้ยกระสุนกูหมดเฮ้ยไอ้จู้ จู้ เฮ้ยเอ็มขอเอ็มหน่อยเฮ้ยมึงมึงมึงทิ้งปืนให้กูดิมึงแลกเอาปืนแก๊ปกูไปเออปืนสั้นไปวู้ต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 ู้ ระเบิดระเบิดวู้บุ้มว้ายระเบิดติสัตว์มาดิ เฮ้ยมันอยู่ในน้ำยิงระเบิดโยนไปในน้ำสามลูกวู้วู้วู้ตุ้มตุ้มตุ้มว้ายเหี้ยล่างแหลกไปดิเฮ้ยมียิงที่เรือมาดิเฮ้ยโอ้โหมึงไอ้เหี้ยมึงอย่าตามหลังดิมึงวิ่งตามหน้าไปเลย วู้วู้วู้ระเบิดปืนเอ็มตุ๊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  ระเบิดบุ้มว้ายชนะด่านแรกเจอดีใจ